ขายยังเด้
บ่เคยนุ่งชิน
ไข่ตึง
กองอะไรนี่
ทั้งซอยทั้งแม่เด้อทั้งแม่กับคนได้หลาย
อืม
จอยเด็กน้อยนั่นเด้อเช้าเอ้ยสามกองที่สองขายแล้ว ได้ลูกเขาชื่อขนม
พอแล้วเลยเอาสองกอง
อืม
บอลบอลมกบอลท้องฟ้าอยู่เลย เจ้าก็ช่วยเขาแน่จำ
มาสองมองอันนี้
พอแล้วเพราะว่าเอาเมื่อแกงเอาเมื่อใส่อันนั้นจะซื้อ
อืม
สามกองสีก็ช่วยในกว่าเจ้าก็
มีงานน้อย
บ่มีเงินเนาะ ที่นี่จะไปหาอะไร มันคือมีหมอดอะไร เออผิด ไม่
อืม
เอามาใส่อันนั้น
ไปพี่น้องวันนี้เราก็ได้ไข่มดแดง อันนี้ตลาดน้าแผงเนาะไปตลาดน้ำใต้ไปพี่น้อง let's go
มันมีไข่ มันมีไข่แม่ในกล่อง
หักน้อยหนึ่งเนาะ
อืม
เขาแผ่ออกมันบลายบลายแต่กระยาพอแหละตรงไหน
อืม
เขาไปทางตะมดแดงเนาะ
อืม
บ่ไปหาแนวอื่นบ่ฮะ
กองตัวหนึ่งอัน กองอะไรอันกองชื่ออื่นอันไหนคนเอานะมีแต่ไข่โน่นไข่แม่คนบ่ยาก
อืม พาพี่น้องไปตลาดน้ำใต้ครับตอนนี้เขาซื้อนะไปใส่ชีนนะเพื่อนเนาะ
บ่แล้วก็สิชื่อคือมือก่อยกูอยาก
เออ เดี๋ยวว่า
มือก่อยมันสุก
ลาบใส่กับซีนเดี๋ยววะ
อยากเลย มันบ่ได้แซ่บ
แซ่บคือกัน เอาลาบซีนแล้วก็เอาในโหยลง กระลน น้ำน้ำน้ำในไข่มันแตกออกตบตบตบ นัวเฉย
ข้าหำจะหำ
เออเวอร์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 
ตัดเมื่อละกะตักข้าหำจะละกะซับซับซับละกะ
เออเวอร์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 
เนาะ
ไปไปเบิ่งพุ่นพี่น้องนะคำใต้ว่าสิได้หยังโอเค let's go let's go ก็มาฮอดแล้วพี่น้องมานาคำใต้แล้ว
เด้อเบิ่งเด้อ มันสิมีแนวกินหยัง
ไข่มดแดง เก้า ไข่มดแรง
ได้เฮยหอยกะ
เฮ้ย
อุ้ย
บ่เรียก
จูบ เอาไปเยอะ
เอาไข่ลงเปิดลงไปดู
อันนั้น
ป่า
ป๋าเอามื่อให้แม่เอาปะ
เออแล้วแต่ซื้อจากอันหนึ่ง
สิพวงหนึ่งเนาะ
ปลากระบอกน้องพร ซอยนี้ซอยเรื่อยนี่น้องหลา กล้วยชื่อซอยในเด้อน้องพรเอ้ย ไงได้แดงแดง
แล้วมันใส่ กินได้นะ
ปลากระบอก
มันเคยมีไงพวก
<coughs> อืม
โอ้ดีกินแม่ซ้ำนี่ขนาด
ซอยเลยไหม
อืม
แสนหนึ่ง ชื่อซอยเอื้อยนี่เด้อพอได้นมลูก
เท่าไรนี่นะ
แสนหนึ่ง
เงืดเนี่ยบ่
อืมบ่ลดแล้วบ่ได้แล้ว
ตัวเดียวนี่ดิฮะ
แต่เดี๋ยวนี่แหละบ่ได้ขายขายบ่ได้
คุณอยาก
ซอยน้องพร
<coughs>
มีแต่ให้แต่ซอย
ซอย
คนบ้านเดียวกัน
หลาย ซอย
มองแต่กันยังเข้าใจอยู่
เอาสองรถ บ่เอาพูดหนึ่งก็ได้เอามือให้เมตู่เฮาบ่ได้กิน
เนี่ยเก็บไม้แม่นะเพนบ่เป็นหยัง
มันมันบ่ได้กินป่าได้
สอนผู้เดียวก็ได้
ได้แมงได้หมดเออ
แต่แดนซอย
บ่มีแมง
เราบ่ได้กินปลาเฮา
กิน
กิน
กินได้แต่เขียดมันกินปลาบ่ได้
เอาอีกแล้ว
<laughs>
อ้าว
อ่ะพี่น้องเขาก็เมื่อ let's go บายบาย